สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยค่ะ พี่ขาอันนี้เป็นพระกุนะคะ พี่อันนี้เป็นพระกุไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ แสงชัดไปไหมคะหรือว่าโอเคได้อย่างนี้โอเคเนาะ ค่ะแต่เป็นพระกุไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทพอค่ะพระกุองค์นี้นะคะ พี่ขาเริ่มกรอบพลาสติกเก่าอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทพอค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดโนดหลวงนะคะ พี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดโนดหลวงค่ะพี่ขาพร้อมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบที่แต่รู้ว่าข้างบนมีเม็ดระฆังทั้งตรงนี้ตรงนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นอุนะคะ พี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นชินราชค่ะพี่ขาเป็นพระพุทธชินราชนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะ เหรียญหลวงพ่ออีนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นผ้าปิดตาหลังแบบข้างหน้าจะมีตะกรุด3ดอกนะคะ พี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา เอาอันนี้ค่ะพี่ขอ600 บาทแล้วกันค่ะพี่นะคะปิดตาหลังแบบนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินหรือเปล่าที่ถือดาบอย่างนี้ค่ะพี่นะใช่ไหมถ้าหนูพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะเป็นใช่ไหมคะพี่เหรียญพระเจ้าตากสินใช่ไหมแป๊บนึง1 กพ 2513นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาเหรียญนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ขาเป็นพระสมเด็จนะคะ พี่สมเด็จองค์ที่1นี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระสมเด็จองค์ที่2นะคะ พี่ขาสมเด็จองค์ที่2ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะนะคะมีทั้งหมด2-3 องค์นะคะ พี่ขาอันนี้เป็นองค์ที่2ขอไว้ที่600 บาทค่ะส่วนอันนี้องค์ที่3นะคะ พี่แป๊บนึงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นองค์ที่3นะคะพี่ขาองค์ที่3นี่หนูก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ค่ะนี่สมเด็จองค์ที่3ค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะพี่ขาเป็นพระสมเด็จแหวกม่านค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาสมเด็จแหวกม่านพร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเม็ดหลวงปู่สุขค่ะพี่ขามีรอยจานนะคะพี่เม็ดหลวงปู่สุขนี้มีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาเริ่มกรอบพลาสติกนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาเป็นลูกสะกด เป็นลูกสะกดแล้วด้านล่างจะมีเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่จะมีเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญจะมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ขาแล้วก็ข้างบนจะเม็ดประคำเล็กๆอย่างนี้ค่ะพี่นะคะใช่เม็ดประคำไหมหรือว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพอค่ะเม็ดนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาพร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ขาขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมพ่อกวยนะคะพี่ขาเหรียญกลมพ่อกวยนี่ขอไว้ที่700 บาทพอค่ะพี่เหรียญนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะโอเคนะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่อาจจะมองยากหน่อยนะคะพี่ว่าเพราะว่าพระมันอยู่ในกรอบค่ะพี่พระมันอยู่ในกรอบแล้วกรอบมันก็จะหม่นหม่นหมองๆก็จะเวลาดูก็จะดูยากหน่อยนะคะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดก็ add ไลน์มาได้ค่ะพี่ขาเดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ดูนะคะพี่ขาอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี่ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ อันนี้เป็นเขี้ยวค่ะพี่เป็นเขี้ยวเสือ หลวงพ่อป่านนะคะพี่มาพร้อมเริ่มกรอบพลาสติกได้มาอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้ก็เอามาขายกันสภาพนี้เลยค่ะข้างในจะรู้สึกว่าจะมีเชือกแล้วก็จะมีตะกรุดค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพอค่ะเขี้ยวเสือนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะนะคะสนใจก็โทรกันเข้ามาสอบถามกันได้นะคะพี่ขานะคะเขี้ยวเสือหลวงพ่อป่าน 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดนี่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่ 700 บาท 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะโอเคนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระหูยานค่ะพี่เป็นพระหูยานเนื้อสนิมแดงนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาพระหูยานเนื้อสนิมแดงอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ขาพระปิดตาแร่บางไผ่นี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะปิดตาแร่บางไผ่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยกับภาพถ่ายนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขานะคะภาพถ่ายพร้อมเหรียญหลวงพ่อกลวยขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นลูกอะไรไม่รู้แต่ว่าข้างในดังเหมือนกระดิ่งแมวค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะลูกเหมือนมีกระดิ่งแมวอยู่ข้างในนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาอันนี้เป็นขุนแผนนะคะพี่ขุนแผนนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะขุนแผนนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นใช่พระพรหมไหมคะใช่พระพรหมไหมอันนี้ขอไปที่700 บาทค่ะพี่ขาถ้าพูดผิดก็ขออภัยโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญไม่ทราบที่ดีกว่าค่ะพร้อมห่วง3ห่วงอย่างนี้นะคะพี่ขาซื้อสร้อยคอก็สวมใส่ได้เลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะพี่มันเป็นทรงเหมือนเบี้ยแก้ไหมคะพี่นะคะ มีจานด้วยค่ะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่นะคะมีรอยจานแต่ไม่ทราบว่าของที่ไหนอันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะขอเรียกว่าเบี้ยแก้แล้วกันมีรอยจานนะคะพี่ขามีรอยจานรอบตัวเลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนางในนะคะพี่ข้างในมันจะหน่วงหน่วงหนักๆนะคะพี่ข้างในมันจะหน่วงหน่วงหน่วงหนักๆค่ะพี่ขาพอดีเขาหยอกแล้วนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาเบี้ยแก้อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะโอเคนะคะพี่ขาอันนี้ค่ะพี่อันนี้เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเป็นมีดปากกาของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขามีดปากกาหลวงพ่อเดิมด้านนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะสนใจยังไงก็ติดต่อโทรกันเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขานะคะเบี้ยแก้ไม่ใช่มีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะส่วนอันนี้เป็นด้ามใหญ่ค่ะพี่ขา อันนี้เป็นด้ามใหญ่นะคะพี่อันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่ขาด้ามนี้ขอไว้ที่ 1,800 บาทนะคะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะเนี่ยค่ะหน้าชักมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ค่ะพี่ดูความเก่าค่ะพี่นะคะเก่ามากค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพกพาได้สะดวกสบายค่ะพี่จะเข้าป่าล่าสัตว์ก็ได้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทนะคะพี่ขามีดด้ามนี้หนูขอไว้ที่ 1,800 บาท 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะนะคะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็น พระชัยค่ะพี่ อันนี้เป็นพระชัยนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาพระชัยนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะสนใจโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขานะคะพระชัย700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะส่วนอันนี้เป็นกะลาค่ะพี่กะลาแกะตากะลาลาหูอมจันทร์ค่ะพี่แป๊บนะคะเนี่ยค่ะเป็นกะลาลาหูอมจันทร์นะคะพี่ขาลูกนี้ขอไว้ที่800 บาทพอค่ะ กะลาลาหูอมจันทร์นะคะพี่นะคะขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขา800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขานะคะแม่ค้าจะถ่ายรูปให้ดูทุกมุมเลยค่ะพี่ขานะคะโอเคนะคะพี่ขานะคะชัดได้แค่นี้นะคะพี่ข้างในมันเหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในมันไม่แน่นนะคะพี่นะคะ สัมผัสได้ว่ามันไม่แน่นค่ะ อันนี้ขอไปที่800 บาทนะคะพี่ขา800 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะนะคะ โอเคนะคะอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระพุทธชินราชอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทพอค่ะพี่พระพุทธชินราชองค์นี้นะคะพี่ขาใต้ฐานจะมีแบบนี้นะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทพอนะคะ EP นี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ขา สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาขนาดตั้งโต๊ะไว้บูชาได้เลยค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะแล้วก็อันนี้นะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งค่ะพี่ตลับสีผึ้งตลับเล็กนะคะเนี่ยเล็กประมาณนี้ค่ะพี่ขานะคะหรือจะใส่ฝ่ามือก็กำลังดีค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาด้านในจะเป็นอย่างนี้ค่ะด้านในจะเป็นสีแดงนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นตลับอีกตลับหนึ่งค่ะพี่ขาอันนี้ขอราคาเท่ากันเลยค่ะพี่ขา700 บาทนะคะพี่ขานะคะอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะนี่ค่ะ ของหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขาตลับเล็กค่ะพี่ขาตลับเท่ากับตลับแรกเมื่อกี้ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะพี่สีเขียวนี่ขอไว้ที่ราคา700 บาทเท่ากันเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะคะพี่ขาหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะโอเคนะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ